อ่ะนักกีฬาพร้อมยัง นักกีฬาอย่าวอกแวกค่ะ เฮ้ยมุดไปบ้านไอ้ดำอีกแล้ววอกแวก นักกีฬาพร้อมยัง นับหนึ่งสองสามแล้วค่อยวิ่งนะ ใครชนะใครชนะใครชนะโอ้โหสูสีวะสูสีอ้วนก้าวชนะไปนิดนึงเย้ นักกีฬาขี้แพ้ชวนตีอีกแล้วนะคะ เออปลอบใจปลอบใจไม่เป็นไรแพ้ไม่เป็นไรดิก เอาใหม่ก็ได้มีมีเก่งไหมหนูเก่งไหมเก่งมาก เอาใหม่เอาใหม่
ไม่กันเลยชิงวิบชิงไหวชิงวิบ้กันนะ
โอ โอ้พี่โดดิ เอ้ย
อืม
สตาร์ทเมื่อไหร่วะพี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
มาแล้ว
พี่เพิ่งมา
ชิงไหวชิงพริบกันตลอดเลย สองคนนี้
มาพี่โดมาพี่โบบอกพี่ก็อยากได้รางวัลปลอบใจ พี่เดินเก่งไหม พี่เดินเก่งไหม เออ เออมีรักหนูด้วยมีมีรักหนูด้วย
โอ้โหมีกีฬาว่ายน้ำมั้ย กีฬาว่ายน้ำให้พี่โดหน่อย
เดี๋ยวเราไปว่ายน้ำแข่งกันที่สระไงพี่โดอันนี้ยอมน้องไปก่อนนะพี่โดวิ่งไม่ไหวหรอก
เออว่ายน้ำ
ดูดุกดิกแพ้ไปเข้ามุมแล้ว มี มีหนูเก่งไหม เอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ใช่ขนาดนั้นเลยมีรักหนูด้วยมีรักหนูก่อนโอ้ โอ้มันขนาดนั้นเลยโอ้เวอร์มากเวอร์มากเอาพี่โดโอ้ยโอ้ยพี่โดอย่าเลียสิหนูเก่งไปหมดแล้วหนูกลัว เอาแล้วเฮ้ย มันจะลงน้ำ ไอ้ว่ามันจะลงน้ำ มันจะลงน้ำมันเครือกมันเครือกเฮ้ยเฮ้ยมันเครือกมันเครือก มันจะเล่นหรือมันจะ หยุมหัวกันวะ ทำไม ก็แบ่งกันเล่นดิเล่นด้วยกัน อ้วนเล่นได้ลูกเล่นได้เล่นได้ โอ้ยอย่าเตะดีพี่สิพี่เก็บเอาเอาเอา ระหว่างที่พี่โดเล่นฟุตบอล ส่วนอ้วนนั้นอะไรอะ อย่าเตะหนีพี่พี่ไปไม่ทันพี่วิ่งไม่ทัน โอ้ย พี่โดบอกว่ารอพี่ด้วย รอพี่ด้วยเอาเล่นดีๆเล่นดีๆให้พี่โดวิ่งเก็บฟุตบอลด้วย เฮ้ยพี่แก หมาไม่เหนื่อยหรอกคนเหนื่อย